สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ จักรวาลอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ ในตอนนี้จักรวาลมีข้อความที่อยากสื่อสารกับคุณนะคะ มาดูกัน แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิป ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะพลังงานของคุณ คุณได้หมายเลขยี่สิบห้านะคะ หมายเลขยี่สิบห้า คุณเหมือนคอนเน็กกับตัวเองได้แล้วเนาะ คุณรู้ รู้ว่า บ้านที่แท้จริงของคุณก็คือตัวคุณนี่แหละ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในตัวคุณ คุณค้นหาตัวเองเจอแล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณมาเพื่ออะไร คุณทำอะไร มีจุดประสงค์แล้ว รู้จุดประสงค์ของตัวเองแล้ว เป็นพลังงานของคนที่แน่ชัดกับตัวเอง แน่ใจตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันสนุกกับสิ่งนี้ ฉันมีความสุขกับสิ่งนี้ และมันก็ไม่ใช่สิ่ง สิ่งเดียวที่ฉันจะเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้แล้วเป็นสิ่งนี้ แต่มันคือการค้นหาตัวเองแล้วว่าตัวเองชอบสิ่งนี้ แล้วไอ้สิ่งที่คุณชอบมันแตกแขนงออกไปได้หลายๆอย่าง มันไม่เฉพาะเจาะจงว่าเออฉัน ฉันจะต้องมาเอ่อทำกอไก่อย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องทำกอไก่ต่อไปแบบตลอดเลย แต่จริงๆแล้วการทำกอไก่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่คุณคุณเกิดมาเพื่อมัน แต่กอไก่อะมันก็จะมีกอไก่จุดหนึ่งกอไก่จุดสองกอไก่จุดสามกอไก่จุดสี่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าที่แม่หมอเห็นนะ คุณไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะ อืม พอรู้แล้วมันเห็นความเป็นจริงแล้ว รู้สัจธรรมแล้ว เข้าใจทุกอย่างแล้วเนี่ย คุณจะสนุกกับการใช้ชีวิต คุณจะ enjoy กับมันมากขึ้น แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ต้องการที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างสรรค์สิ่งดีงาม create ผลงาน แบบทำให้มันเพิ่มพูนขึ้นอ่ะ เพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองด้วย ทั้ง ทั้งให้กับตัวเองแล้วให้กับคนอื่นด้วย นั่นแหละ นั่นแหละคือคนที่รู้จุดประสงค์ นั่นแหละคือคนที่รู้แล้วว่าเออมนุษย์อ่ะสามารถทำอะไรได้บ้าง มี power ที่จะทำอะไรได้บ้าง คุณรู้แล้ว พลังงานในวันนี้คุณรู้แล้ว แล้วคุณก็ศรัทธาตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือกายภาพของคุณและจิตวิญญาณของคุณ ในตอนนี้คุณเห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากๆ รู้แล้วว่าตัวเองมีดีอะไร นั่นคือพลังงานของคุณนะคะ มาแล้วก็ รู้สึกวันนี้แม่หมอจะหยิบไพ่ Oracle ทั้งหมด เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นสำรับนี้ด้วย ให้จักรวาลสื่อสาร คุณผ่านไพ่ Oracle เลยวันนี้ไม่มีไพ่ทาโร่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าท่าน ท่าน ท่านอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ มาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยบอกสามใบว่าจักรวาลอยากที่จะบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณ คุณจะสังเกตว่าตัวคุณในช่วงเวลานี้รู้สึกพิเศษมากๆ คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองพิเศษ ตัวเองทรงคุณค่า ตัวเองมีคุณค่า นั่นแหละคือช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่ามันคือช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้เห็นความเป็นจริงในชีวิตมากขึ้น คุณจะได้เห็นว่าคุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ คุณจะได้เห็นว่าคุณมาเพื่อสร้างสรรค์ คุณมาเพื่อส่งแสงสว่าง คุณรู้สถานการณ์ทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นเพราะการที่คุณทำแบบนี้แบบนี้ เหมือนคนที่ตื่นรู้แล้วอะ แล้วตื่นรู้แล้วก็เบิกบานด้วย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องไปถึงยอด ยอดของนิพพาน คุณถึงจะเข้าไปอยู่ในนิพพานได้ จริงๆคุณต้องเข้าเขตแดนของนิพพานก็คืออย่างที่เขาศาสนาพุทธเขาเรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้า เอ่อ ทางด้านอื่นๆแม่หมอไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับพลังงานเนี่ย เกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับพลังงานเนี่ย ก็จะคือเข้าใกล้ เข้าใกล้พลังงานต้นกำเนิดอะ พลังงานต้นกำเนิดของเราก็คือผ่อง ผ่องใส ประภัสสรไม่มีมลทินไม่มีอะไร เพียงแค่เรามาสนุกมาสนาน เรา เรา เรามา เขาเรียกว่าสร้างโปรแกรมให้กับจิตของเรา สร้างห้องสมุด เอ่อ ที่เขาแบบไปเข้า Akashic Record อะไรประมาณนั้นนะนะ เราสร้างทุกอย่างใน ในจิตวิญญาณของเราแล้ว มัน มันถูกประมวลผลในนั้นแล้ว ดังนั้นวันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่าคุณก็เป็นอีกหนึ่งพลังงานณตอนนี้ที่อยู่บนโลกมนุษย์ที่คุณจะมาสร้างสิ่งดีๆ จริง คุณมาเพื่อสร้างอ่ะ ไม่หมอเห็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ทุกคนสร้าง เรียกว่าเป็นผู้สร้างหมดเลย ไม่ ไม่ดูถูกอาชีพตัวเองนะ เพราะคุณมีดีด้วยอาชีพของคุณอ่ะ ไม่ดูถูกว่าเฮ้ยอาชีพนั้นดีจังเลย อาชีพนี้ดีจังเลย ไม่ คุณภูมิใจที่อาชีพของคุณเถอะ มันเป็นอาชีพที่ทำให้คุณได้ตื่นอ่ะ มันเป็นอาชีพที่ทำให้คุณได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงได้มากขึ้นอ่ะ แล้วคุณจะเล็งเห็นหลายๆอย่างเลย คุณจะเห็น คุณจะเห็นทุกๆคนอ่ะ เหมือนเหมือนกันกับคุณ คุณจะเห็นทุกๆคน ไม่ตัดสิน คุณจะเห็นทุกๆคนแบบ เออ เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ มีขั้นตอน มีระบบ ทุกอย่าง คุณจะมองออกทุกอย่าง จักรวาลบอกมันเป็นช่วงเวลาสำคัญจริงๆอ่ะ ช่วงเวลาของคนที่กำลังได้เป็นผู้เบิกบาน สติปัญญาของคุณมันจัดเต็มมากๆในตอนนี้การหยั่งรู้การเปิดก๊อกพลังงานของ ของ ของ เอ่อ wisdom คุณมีพลังงานที่ที่เรียกได้ว่า powerful มากๆในตอนนี้มันเต็ม จักรวาลบอกตอนนี้เต็ม เต็มมากๆ ใส่ passion ไปเลยนะ ใส่ใส่ใส่ความสามารถของตัวเองไปเลย คุณเป็นคนดี แม่หมอจะไม่อยากพูดคำว่าคนดีคนไม่ดี เพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินเนาะ บางทีเราเราก็ถูกมองว่าเราเป็นคนไม่ดี จากการที่เขาไม่พอใจในการเป็นตัวเรา แต่คำพูดเมื่อกี้อ่ะ มันเหมือนเอาแม่หมอลบคำว่าคนดีไปแล้วกัน แม่หมอจะพูดว่าคุณมีพลังงานที่ดีมากอ่ะ เออ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ คุณมีพลังงานที่ดีมาก เป็นพลังงานของผู้ให้ คุณเห็นปีกไหม พลังงานของผู้ให้อะ พลังงานของเหล่านางฟ้าเทวดา angel ทั้งหลาย guidance ทั้งหลาย เหล่าทูตสวรรค์จะเรียกอะไรก็ได้อะ ที่มันเป็นพลังงานที่ดีๆอะ คุณ คุณเป็นสิ่งนั้นอะ แล้วคุณรู้เนื้อรู้ตัวตัวเองแล้วว่า โอเค ฉันเป็น ฉันคือหนึ่งในนั้น มันทำให้คุณสบายใจ มันทำให้คุณไม่ตัดสิน มันทำให้คุณไม่มีอีโก้ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่บนโลกใบนี้แบบ enjoy มากๆ แล้วจะสร้างแต่สิ่งที่ดีงาม ส่งพลังงานดีๆให้กับผู้คน เชื่อและศรัทธาว่า เออ สิ่งที่เราลงมาเนี่ย คืออย่างน้อยให้มาจากที่สูงขนาดไหน หรือใครจะมาจากที่ต่ำขนาดไหน มาจากมิติที่ต่ำมากๆ มาจากมิติที่สูงมากๆ หรือใดๆก็ตามนะ ณ จุดนี้ลงมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันเทียบกันหมด มันเท่ากันหมดอะคุณรู้สึกได้แบบนั้น แล้วทุกคนมีการท้าทายชีวิตเหมือนเหมือนกันน่ะ ความเป็นจริงของคนบนโลกใบนี้ให้เขาเกิดมาร่ำรวย ให้เขาเกิดมาเป็นแบบ โอ้โห ชาติตระกูลเขาดีขนาดไหน เขาก็ต้องมีการท้าทายชีวิต คือชีวิตเนี่ยมันต้องมี challenge ชีวิตมันจะต้องแบบเจออุปสรรคและเจอปัญหา เจอโอ้โห เยอะเหมือนเหมือนกัน คุณรู้ ดังนั้นชาติกำเนิดไม่จำเป็น ไม่ได้สำคัญอะไรเลยว่าคุณจะเกิดมาเป็นคนไทย คนต่างชาติ คนประเทศอะไรก็ได้ มันไม่จำเป็น คุณไม่ได้ด้อยค่าจากชาติกำเนิดของคุณคุณเข้ามาคุณรู้แล้วว่าเออการที่คุณมาอยู่ในจุดนี้อยู่ประเทศนี้อยู่อำเภอนี้อยู่จังหวัดนี้เป็นเพราะว่าคุณจะได้มาทำงานตรงนี้ มาอยู่ณจุดจุดนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆทำให้คุณได้เห็นตัวตนของคุณทำให้คุณได้เห็นถึง พูดแม่หมอขอพูดแบบง่ายๆตามภาษาพุทธเลยคุณเป็นอริยบุคคล อริยบุคคลจริงๆทิ้งความหมายของศาสนาออกไปนะคำว่าอริยบุคคลเนี่ยถ้าคนที่แบบศาสนาแบบเคร่งอ่ะเคร่งแบบเคร่งโดยที่ไม่ฟังอะไรเลยเนี่ยนะเขาจะบอกอย่ามาพูดแบบนี้บาปแม่หมอมาพูดแบบนี้บาปมันต้องคนที่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นคือตัดทิ้งไปนะเราอยู่ในยุคที่มันเปิดกว้างอริยบุคคลคือคนที่มีทรัพย์ภายใน คือคนที่มีทรัพย์ภายใน คือคนที่ใช้ชีวิตปุถุชนธรรมดา อริยบุคคลตามหลักพุทธก็คือเริ่มจากโสดาบันใช่ไหม โสดาบันสมัยก่อนถ้าตามหลักของพระไตรปิฎกแล้วก็เขาก็ไม่ได้บางคนเขาก็ไม่ได้บวช บางคนเขาก็เป็นคนธรรมดา บางคนเขาก็ใช้ปกติชีวิตปกตินี่แหละ แต่เขามีความเป็นอริยบุคคลอยู่ในนั้น ดังนั้นมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมของพวกคุณเลย แต่ที่แม่หมอเห็นพลังงานของพวกคุณเป็นแบบนั้น คุณมีทรัพย์จากข้างในจิตวิญญาณของคุณแบบทรงคุณค่า เรียกอริยทรัพย์มันเกิดขึ้นแล้วอะ คุณเห็นถึงอริยทรัพย์ตรงนั้นแล้ว คุณเห็นถึง ถึงสิ่งที่มันคือพลังงานที่ดีอะ มันคือแหล่งพลังงานที่ดี พลังงานของคุณ แม่หมอว่ามันไม่ได้เชิงอ่อนโยนแบบ แบบอ่อนโยนแบบ มีเมตตาอะไรแบบเหมือนโพธิสัตว์อะไรขนาดนั้นนะ แต่มันเป็นพลังงานที่แบบดีมากอะ เออ จริงๆ จริงๆ บาง บางคลิปอะ นานๆจะเข้ามาก็คือพลังงานแบบคล้ายๆโพธิสัตว์เลยนะ เข้ามาก็คือมีเมตตา คือมาเป็นผู้ให้มาเพื่อเสียสละมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เยอะมากๆ ไอ้นั่นคือ คือพรี พีชีพเลย <laughs> คำพีชีพไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่คุณเข้าใจไหม หวังว่าคุณจะเข้าใจแม่หมอจะไม่พูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะ แต่พลังงานในวันนี้แม่หมอเห็นถึง ถึงนางฟ้าเทวดา เอาจริงๆ ถึงนางฟ้าเทวดา ที่มีพลังงานที่ดีมากๆอ่ะ ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่มีสติปัญญามากๆ มีสัมผัสพิเศษ มีเซนส์ มีสัญชาตญาณ connect กับ connect กับมิติต่างๆได้อะ ไม่มากก็น้อยแหละ ยังไงก็ connect ได้อะ บางทีผ่านทางความฝัน บางทีความฝันบางคนก็ยังไม่ได้เข้าถึงพลังงาน ก็จะเข้าใจว่าความฝันมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อใช่ไหม โอเค ฝันบางครั้งมันก็เป็นเรื่องเพ้อเจ้อ ฝันบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของการกินเยอะเกินไป กระเพาะอาหารไม่ดีนู่นนี่นั่น ถ้า ถ้า ถ้าเกิดเรากินเยอะเกินไป ถ้ากระเพาะอาหารไม่ดีมันจะฝันร้ายนะ เราจะฝันร้าย เพราะธาตุมันไม่ปกติ แต่ถ้ามีความฝันบางอย่างที่มันดูแบบ มันไม่ได้อยู่ใน ใน ใน ในชีวิตของเราเลยอ่ะ มันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ที่เรารู้จักเลย อย่างเงี้ยนะมันผิดปกติ มันผิดปกติจากการที่ว่าเราไม่ได้ฝันปกติอ่ะ คุณเข้าใจไหม มันคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่จริง มันมีอยู่จริง แต่มันคือการ connect ที่บอกมันผิดปกติเนี่ย มันก็คือว่ามันคือการ connect ระหว่างช่วงฝันนะคะ Energy ของคุณดีมากๆนะ คุณรู้ตัวเอง คุณรู้ตัวตนของตัวเองแล้ว ว้าว ขนลุก พระแม่ธรณีมาทีไรแม่หมอขนลุกทุกที แม่ไก่อานะ Mother Earth หรือแล้วแต่เราจะเรียก เราจะเรียกอะไรก็ได้ แต่ แต่วันนี้สักขีพยาน คือพระแม่ไก่อา คือพระแม่ธรณี ท่านรู้ว่าคุณเป็นใคร <laughs> ท่านรู้ว่าคุณเป็นใคร เพราะว่าท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าแล้วเราเป็นใครอะเนาะ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของบ้าน ถ้าคนท่านเป็นเจ้าของบ้าน หนึ่งในพลังงานที่ท่านคอย support ท่านคอยดูแลอยู่ก็คือพวกเรานี่แหละ นะคะ แล้วก็สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณอีกก็คือการที่คุณจะต้องดูแลพลังงานของตัวเองไว้ในช่วงนี้ และแม่หมอก็เชื่อได้ว่าคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตก flow อีกแล้ว คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปตกอยู่ใน energy ที่มันไม่ดี คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองไปสู่พลังงานที่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวตนของคุณแล้ว คุณรู้แล้ว คุณไม่ปล่อยตัวเองแบบสเปะสปะ คุณรู้และชัดเจนมากๆว่าเออไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่อโคจรแบบนี้หรือตรงเนี้ยคือคุณตัดเลย คุณ คุณไม่เข้าเลย คุณไม่ไปเลย หรือคุณไม่ ไม่ชอบเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าขืนคุณไปอ่ะ ร่างกายของคุณอ่ะ จิตวิญญาณของคุณจะต่อต้านเสมอ ให้คุณสังเกตตรงนั้นว่า energy ของคุณมัน มันไม่ได้ connect กับสิ่งนั้นแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่า เออ คุณได้ตื่นรู้แล้วเนี่ย เอ่อ ถามว่ายังคบกับเพื่อนได้ก็คบได้นี่แหละ แต่พอเพื่อนบอกว่า เออ ให้ไปแบบ เออ ดื่มกันสักหน่อยซิ ไปแบบปาร์ตี้กันสักหน่อยอะไรแบบนั้นนะ คุณก็ไปได้นะ แต่คุณจะรู้สึกอึดอัดมากๆเลย ให้สังเกตตัวเอง ถ้าตัวเองรู้สึกอึดอัดกับสถานะ สถานการณ์นั้นมากๆ ก็บอกกับตัวเองบอกว่า เออ เรา เราไม่ได้มี energy แบบนี้ เราไม่ได้ไปดูถูก energy เขานะ เราไม่ได้ไปดูถูกความสนุกสนานของพวกเขานะ ไม่ ไม่ใช่ เขาก็คืออยู่ในจุดของพวกเขา คุณรู้ แต่คุณก็จะพาตัวเองออกมาจากจุดนั้น เพราะคุณรู้สึกอึดอัดใจ นั่นไม่ได้ผิด นั่นไม่ได้ทำให้คุณจะต้องไป ไปแอนตี้หรือไปบูลลี่พลังงานที่ไม่เหมือนกันกับคุณนะคะ เพียงแค่พลังงานและความถี่ไม่เสมอกันเท่านั้นเอง ดังนั้นคุณจะต้อง protect ตัวเอง protect energy ตัวเองเนี่ย รักษาพลังงานของตัวเองไว้ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเกิดแบบรวนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ในวันนี้นะ จักรวาลอยากจะบอกว่าคุณจะเห็นของขวัญที่คุณพกมาด้วย ความสามารถพิเศษรอบด้านเลย คุณมีศักยภาพในรอบด้านเลยนะ เป็นคนที่มีสัญชาตญาณดีเยี่ยม เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากๆ คือเป็นทุกอย่างได้ถ้าคุณจะเป็น คุณสามารถเป็นทุกอย่างได้ คุณสามารถเป็นนักร้องที่มีเสียงร้องที่ไพเราะได้ จากการที่คุณแบบ เฮ้ย ฉันจะร้องเพลงเพราะเหรอ ฉันจะมีเสียงที่เพราะเหรอ ฉันจะทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงได้เหรอ นะ คุณทำได้หมดเลย คุณจะทำได้ดีด้วย คุณจะมีพลังงานได้ทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ ถ้าคุณไปอยู่ในจุดๆนั้น พลังงานของคุณจะส่งประกายให้กับสภาวะรอบข้าง โดยที่คุณนะไม่ได้สนใจหรอกใครจะรับพลังงานนั้นได้หรือไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้นแล้วกับคุณ มันเกิดขึ้นแล้วกับตัวคุณ อัตตาอีโก้ไม่มีเลย ในวันนี้อัตตาอีโก้ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เจ้าของคลิปนี้ไม่มีเลย มันคือความสุข มันคือความเสมอภาค มันคือความเมตตา มันคือ มันคือพลังงานดีๆอ่ะ ขอบคุณนะที่คุณเข้ามาในในวันนี้นะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆ และแม่หมอรู้สึกอยากยิ้มตลอดอ่ะ แล้วแบบมีความสุขอ่ะ เพราะว่าได้รับพลังงานของคุณแล้วมันมันมีความสุข มันมีความสบายใจอ่ะ รู้สึกว่าคุยกับคนที่มีเมตตามากๆ รู้สึกว่าคุยกับคนที่ที่เข้าใจชีวิตอ่ะ รู้สึกว่าแม่หมอคุยกับคนที่ไม่ตัดสินอ่ะ ไม่ตัดสินคนอื่นอ่ะ เป็นคนที่สบายใจมากๆอ่ะ อยู่กับคุณก็โคตรสบายใจ คุณอยู่กับตัวเองคุณก็สบายใจ เพราะคุณหาสิ่งที่สบายใจให้กับตัวเองตลอด เพราะคุณ connect กับตัวเองได้ คุณ connect กับตัวเองได้ หลังจากนี้ต่อไปนะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณจะได้ทำงานในสายอาชีพที่น่าจะเป็นผู้ผู้นำของคนหลายๆคน สภาวะความเป็นผู้นำของคุณมันติดตัวคุณมา ยังไงซะคุณหลีกหนีไม่ได้ อาจจะเขาอาจจะ connect กับคุณมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้ อาจจะเป็นหัวหน้าห้อง อาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม อาจจะเป็นคนที่เป็นตัวแทนอยู่ตลอดเวลา หรืออาจจะเป็นหนึ่งคนที่อาจารย์เรียกอยู่บ่อยๆ ขานเลขที่คุณอยู่บ่อยๆ คุณก็ไม่เข้าใจทำไมว่าจะทำไมจะต้องสุ่มเลขเลขที่ของคุณอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องสุ่มให้คุณต้องยุกลุกยืนตอบ หรือทำไมต้องสุ่มให้คุณจะต้องเป็นผู้นำหรือเป็นเป็นหัวหน้าห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือมันคือพลังงานของคุณ คุณไม่ต้องสงสัยเพราะมันคือพลังงานของความเป็นผู้นำคุณจะต้องเอาตรงนี้เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ในตอนนี้สิ่งที่คุณทำพระแม่ธรณี พระแม่ไกอา Mother Earth เป็นสักขีพยานในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามของคุณ สร้างสรรค์และส่งพลังงาน พระแม่ก็ได้ได้รับด้วย พลังงานของคุณอย่างที่แม่หมอบอกไป ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย แต่เรามีพลังงานที่ดีมี energy ที่ดีเนี่ย พระแม่ธรณีได้รับ ยามที่คุณได้เดินบนบนพื้นดินพื้นหญ้าอะไรก็ได้มันคือพลังงานที่คุณส่งลงไป สู่พระแม่ธรณีแล้วท่านก็เห็นทุกอย่าง ท่านเห็นทุกอย่างท่านรับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพลังงานของคุณ ในวันนี้ก็คือเหมือนกับคุณน่าจะกำลังจะได้เริ่มทำสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณไม่อาจจะคิดว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย แต่มันบอกคุณอยู่เสมอนั่นแหละ แต่คุณไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ จริงๆคำว่ายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้แม่หมอก็ไม่เข้าไม่รู้นะว่าคุณจะอาจจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนของของพวกคุณน่ะ แต่ แม่หมอจะบอกกับพวกคุณว่าบางคน แม่หมอฉันจบไม่สูงนะจะไปยิ่งใหญ่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณคิดไหมว่าคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ อยู่มาวันหนึ่งอ่ะคุณจะเป็นผู้ส่องแสงสว่างให้ผู้คนอ่ะทั้งๆที่คุณไม่ได้พ่อแม่คุณไม่ได้เป็นแบบนี้ ครอบครัวและสังคมเขาไม่ได้คิดแบบนี้แต่คุณกลับทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆอ่ะ คุณสังเกตไหมมันคือความยิ่งใหญ่นั่นแหละมันคือความยิ่งใหญ่ที่คุณก็ไม่คิดหรอกว่าคนธรรมดาอย่างคุณจะทำได้ จะมีความรู้ในด้านนี้ได้ จะสามารถส่งต่อความรู้ให้กับผู้คนได้ สร้างสรรค์สิ่งดีงามบนโลกมนุษย์ใบนี้ได้ส่งพลังงาน energy ดีๆช่วยโลกใบนี้ได้ ให้เวอร์ให้ให้เวอร์ชั่นของคุณนะดีที่สุดดีที่สุดต่อไปเพื่อ up พลังงานของโลกใบนี้หนุนพลังงานของโลกใบนี้แล้วส่งเหมือนคุณนะเป็นคนที่ส่งเทียนให้กับอีกหลายๆคนให้เขามีส่องแสงสว่างต่อไปเพื่อยกระดับพลังงานของโลกใบนี้ นั่นคือความพิเศษในตัวคุณนั่นคือสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดในตัวคุณนั่นคือ power ในตัวของคุณนะคะแล้วก็มา ไพ่สำหรับนี้ ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับแรกนะ คุณมี power มากๆในช่วงนี้คุณสังเกตไหมว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาลดทอนพลังงานของคุณได้เลยคุณรู้สึกคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำคุณรู้สึกว่าคุณอยากมี passion อะไรสักอย่างอ่ะแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ที่ฉันจะทำอะไรวะแต่ฉันรู้สึกว่าเออมันต้องทำอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่จะต้องทำแน่เลยภายในปีนี้นั่นแหละถ้าถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นไม่ผิดมันคือพลังงานและ energy ของคุณกำลังนำคุณเข้าไปสู่เส้นทางของคุณ นะคะดังนั้น มีชีวิตชีวาแล้วก็กระฉับกระเฉงแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออ เออฉันเกิดมาสนุกกับชีวิตฉันเกิดมาเพื่อสร้างแล้วกันฉันเกิดมามีแต่สิ่งดีๆเพราะฉันเลือกได้เอาสิ่งดีๆอ่ะ มันมี ไอ้ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีมันคือมันคืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองคุณจะไม่คุณจะไม่เข้าไปสู่อุปสรรคที่มันจะต้องแบบ แย่ๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าคุณเป็นผู้ที่ตื่นตื่นรู้แล้วเบิกบานแล้วเออ ไพ่สีทองอ่ะขึ้นขึ้นสองใบแล้วนะ เมื่อกี้หมายเลขสิบหกอันนี้หมายเลขสิบเจ็ดไปต่อเลยลุยต่อเลยสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณรู้อยู่ คุณรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าคุณต้องคุณต้องทำอะไรอ่ะนะไม่หมอไม่เจาะจงแล้วกันแต่คุณน่ะรู้เจ้าของคลิปเนี่ยรู้รู้ว่าตัวเองเกิดมาทำไมรู้ว่าตัวเองเป็นใครรู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรมันมันมีความมหัศจรรย์ส่วนตัวนะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ในสิ่งที่คุณรู้มันบอกได้ไม่หมดหรอกไม่หมอเชื่อแบบนั้น สิ่งที่คุณสัมผัสได้ญาณอย่างรู้ของคุณที่รู้มาการรับรู้ข้อมูลใดๆมาเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณจริงๆดังนั้นคุณจะบอกทุกคำพูดของให้ที่คุณรู้ให้กับคนอื่นไม่ได้เพราะมันมันไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดได้อะมันคือความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้คนเดียว และเอาความรู้สึกที่คุณสัมผัสได้เนี่ยส่งต่อให้กับผู้คน มาเป็นคำพูดที่สามารถอาจจะแบ่ง <laughs> ออกมาเป็นคำพูดได้ไม่มากก็น้อย แต่มันก็ยังดี เพราะมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ตัวเองเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ เพื่อมาเป็นสิ่งนี้ ถ้า ถ้าชีวิตของคุณเนี่ย โดยที่สังคมบอกแบบนั้นแบบนี้ หรือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่สังคมบอกว่า เฮ้ย มันยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับอะไรก็ตามนะ ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ประเด็นนะ คือมันคือโชคชะตาฉันต้องการมาอยู่จุดเนี้ย ฉันต้องการมาอยู่ตรงจุดเนี้ย มันอาจจะไม่ได้แบบ โอ้โห เวอร์วังดูดี โอ้โห ผิวพรรณดี น่า น่าคบหาเป็นอาจารย์ น่าอะไร มันไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่มีคุณค่า มีพลังงานจากพลังงานน่ะ มันไม่ใช่จากกายภาพ แต่กายภาพภายนอกอ่ะ ก็คือมันก็เป็น เราก็เป็นมนุษย์นี่แหละ จะผิวพรรณไหน จะ จะเพศสภาพไหนก็คือมนุษย์ แต่มันคือพลังงานจงมั่นใจตัวเองแบบนั้น ไอ้สิ่งที่มันเหนือความคาด ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้สิ่งที่มัน มันคุมไม่ได้ มันเรากำหนดไม่ได้อ่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละ เออ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบไปวัดค่าตัวเองว่าอยู่ในตระกูลนั้นตระกูลนี้ อยู่ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่ตรงนั้นตรงนี้ เราจะต้องมีบ้านที่ดี เราจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ คนจะได้นับถืออะไรแบบมัน มันไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ที่พลังงานของคุณนะ คุณจะต้องเข้าใจเลยว่ามันอยู่ที่พลังงานและมั่นใจแล้วก็มี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไปเรื่อยๆ เพราะพลังงานของคุณน่ะ เอาจริงๆให้บ้านเป็นคฤหาสน์อ่ะ ถ้าคนในบ้านไม่มี power ไม่มีพลังงานเลยอ่ะ มัน มัน มันก็ มันก็ไม่มีพลังงานเนาะ แล้วก็หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณ คุณน่าจะเป็น เป็น เป็นผู้นำทางแสงสว่างให้กับผู้คนนะ เป็น Starseed Lightworker ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญที่แม่หมอเห็นนะ คุณเป็นกลาง คุณเป็นกลาง เดี๋ยวไพ่วางตรงนี้ คุณเป็นกลาง คุณไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่ บางคนไม่มีศาสนาด้วยซ้ำนะ บางคนนะ หรือบางคนมีศาสนาแต่ก็ไม่ได้แบบว่า แบบว่าจ๋าอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นกลาง คุณเป็นกลาง คุณ คุณอยู่ตรงกลางอ่ะ คุณมาเพื่อ เพื่อส่งพลังงานดีๆอ่ะ เออ อาจจะแบบตอนนี้ในภพชาตินี้ในมิติของโลกใบนี้ คุณก็มาเพื่อส่งพลังงานดีๆ แล้วทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด เป็นสื่อกลาง เป็นผู้ส่งสาร เป็นคนที่บอกแนะนำแนวทางคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ พอหลุดจากโลกใบนี้คุณก็อาจจะไป ไป ไปโลกอื่น ไปโลกอื่น ไปมิติอื่น ไปดาวดวงอื่น หรือไปอะไรก็ได้อ่ะ คุณก็เป็นแบบนั้นนะ คุณเหมือนปรมาจารย์ คุณเหมือนครู คุณเหมือนคนที่แบบ เออ มาช่วยยกระดับอ่ะ ไปเรื่อยอ่ะ ไปเพื่อช่วยทั้งจักรวาล เออ ดูไซไฟไหม แต่มัน มันก็เป็นไปได้ ถามใจของคุณว่าสิ่งที่แม่หมอพูดไปเนี่ย เฮ้ย มันเป็นไปได้อ่ะ คุณมาเพื่อยกระดับ โลกใบนี้ และคุณก็ยกระดับตัวเองมาแล้ว เพื่อให้รู้ไว้ว่าโลกใบนี้ควรยกระดับได้แบบไหน นั่นแหละคือความพิเศษ นั่นแหละคือความพิเศษของคุณ คุณ คุณมาเพื่อให้ทุกอย่างปองดอง คุณมาเพื่อเพื่อไม่ให้ใครทะเลาะกันน่ะ โดยเฉพาะตัวเอง คุณคุณเข้าใจไหมไม่ให้ใครทะเลาะกันเนี่ย มันจะมีไม่ไม่ผิดนะที่แม่หมอจะพูดเนี่ยก็คือไม่ผิดแม่หมอไม่ได้ตัดสินแต่คุณน่ะไม่ใช่คนที่จะแบบว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะเขาไม่ดีเขาเป็นคนไม่ดีประเทศนี้ไม่ดีนะคนกลุ่มนี้ไม่ดีนะเขาเป็นคนที่เขาเป็นด้านมืดนะเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ใช่แต่คุณจะบอกกับทุกๆคนว่าเฮ้ยเขาใครจะเป็นยังไงช่างเขาแต่เราอ่ะดีได้ที่สุดก็คือตัวเรา คุณเป็นแบบนั้นคุณจะมาบอกให้พวกเขามั่นใจในตัวเองแล้วก็ มืดสว่างมันอยู่ที่ตัวเราความสมดุลทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา มันไม่มีใครเก่ง และด้อยไปกว่ากันเลยบนโลกใบนี้ทุกคนเสมอภาคคุณมาเพื่อบอกเขาแบบนั้นคุณมาเพื่อให้ทุกคนได้ยกพลังงานและคุณก็ได้ยกพลังงานนั้นแล้วแล้วคุณจะเอาพลังงานที่คุณได้ยกแล้วเนี่ยจากไวเบชั่นของตัวคุณเนี่ยทำให้ทุกๆคนได้ยกขึ้นไปอีก มันคือสิ่งที่จักรวาลอยากจะมายืนยันแล้วก็มาสนับสนุน โดยเฉพาะเจ้าของเจ้าของพื้นที่พระแม่ธรณีเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าเขามาเพื่อเป็นสักขีพยานก็มาเพื่อแบบเอ่อแสดงความรู้สึกแล้วก็ความห่วงใยเขาคอย support คุณอยู่เขาเขารับรู้ว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรเขารับรู้ เขารับรู้ทุกอย่างและทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเองคุณก็รับรู้ด้วย มันยากเกินจากที่อธิบายเป็นคำพูด แม่หมอรู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ว่าคุณสัมผัสได้ถึงสิ่งที่คุณต้องการจะทำหรือคุณสัมผัสหรือเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นคำพูดไม่ได้หรอก ดังนั้นคุณก็เลี่ยงที่จะไม่พูดดีกว่าแค่รู้ รู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะที่มันเป็นเรื่อง ที่คนอื่นเขาไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องปกติของคุณนั่นแหละคุณรู้คุณเห็นคุณก็วางแล้วคุณถือว่ามันปกติเพราะมันมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องไปจับต้องหรือไปไปยึดในสิ่งนั้นให้ให้มันเข้ามาเป็นบนโลกมนุษย์ใบนี้แต่คุณจะเอาสิ่งนั้นมาสร้างประโยชน์ คุณเอาสิ่งนั้นมาสร้างประโยชน์นะ แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานร่วมกับสังคม รอบตัวได้กับอีกคนหลายๆคนคุณเป็นคนที่มีมิตรภาพดีๆมากๆเลยนะเป็นคนที่มีมิตรภาพดีๆมากๆแล้วก็ คุณอาจจะเอาประสบการณ์ของตัวคุณเนี่ยแหละเข้ามาบอกกับผู้คนเอาประสบการณ์ในตัวคุณเข้ามามาช่วยให้พวกเขาได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหมือนกันกับคุณอ่ะคุณอาจจะเอาตัวเองมาเป็นแม่แบบ บอกกับคนอื่นบอกว่าเออนี่ฉันผ่านมาได้นะฉันเจอแบบเดียวกับเธอฉันก็ผ่านมาได้นะ เนี่ยคุณจะบอกเขาแบบนั้นคุณจะเป็นต้นแบบให้เขาได้แบบนั้นและคุณจะทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆด้วยจักรวาล confirm แบบนั้นให้คุณลุยต่อให้คุณไปต่อพลังกำลังเกิด power มันกำลังมาก็ไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะก็ ในวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะให้คุณมีความสุขให้คุณเติบโตให้คุณมีทั้งอริยทรัพย์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณตื่นรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ